ใช่
ก็ช่วงนี้ทางเฮดโค้ชของในส่วนของน้องม่อนเองนะฮะโค้ชม่อนโค้ชม่อนก็วางแผนแก้เกมมาลูกเดียวนี่มีประโยชน์ครับแหม่โดนมือไปนิดนึงครับลูกนี้ ลูกเดียวลูกแรกนี่มีโอกาสครับ
หน้าบอลไว้ก่อนหน้าบอลไว้ก่อน
แต่ก็ต้องไม่เสียนะฮะต้องพยายามแหม่แน่นๆครับขอบคุณมากครับ วันนี้น้องตาเล่นดีฮะมีความมั่นใจครับ
ชาบู
แบ็คเล่นดีกลางก็ต้องช่วย
ชัวร์ใช่ไหมพี่
ชัวร์
ฮะหน้าก็ต้องพยายามครับช่วยกัน
เคหะที่เดิม
วันนี้แบ็คมีความมั่นใจครับ
ผมผมจะได้เอาหมวก
แต่อยากอยากดูคู่ไอ้ต้นก่อน
ใช่ผมก็จะดู ชาบู
<laughs> ไหนบอกไม่ไปไง
มาที่พี่พงษ์พี่พงษ์ดูดบอลอยู่โดนประกบไม่โดนปั๊มบอลอยู่มาที่เก๋าเก๋าลูกนี้ร้อนไปนิดนึงโอ้โห มากับตันชัด โอ้โหวางข้อดีครับวันนี้
สวยพี่ชาร์ต
ใช้ได้ครับวันนี้ บุฟเฟ่วันนี้เอิร์ธมาเอิร์ธว่าไงลูก ต่อเนื่องลูกพยายามดูอย่ายกมืออย่ายกมือพยายามเล่นบอลเป็นหลักก่อน อย่าหยุดเกมอย่าหยุดเกมมาปล่อยอีกแล้วโอ้ย
เอาเลยพี่
ปัญหาคือตอนนี้กลางจะต้องลงให้ทันครับอย่า กลางเวลาเขาเติมจะต้องลงให้ทันด้วยประกบช่วยด้วยฮะ
พี่พี่พี่ ลงมาก่อน
บอลโด่งมาเอิร์ธเอ้โบโอ้โหบูมวันนี้เหนียวแน่นเหมือนกันนะประกบกันสนิทลูก set piece ลูกนี้มีประโยชน์ครับวางระวางแน่นๆได้เลยนะครับ ตัวสามตัวเติมเตรียมตามจังหวะได้เลย ลูกนี้ลูดมาลบโอ้โดยมีตัวสอดตามเข้ามา
ไม่ต้องลอง
โอ้โหพี่บาสบอกเจ็บเข่าวันนี้เหนียวจริงพี่บาสเนี่ยเฮ้ยโอ้นี่ฮะสวยครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วครับ จังหวะเริ่มมาครับสำหรับรวมเพื่อนนวมินทร์ ค่อยๆเซตเกมพี่บูมพี่บูมโดนบีบโดนบีบเอาลุดมาเหนียวจริงๆครับแม่บ้านคนนี้พี่แบงค์ได้บอลพี่แบงค์ประกบประกบมาแม่ปั๊มวันนี้ก็เล่นดีครับทุ่มเทกับเกมพี่แบงค์ไปเดียวหนึ่งสองสวยครับลูกนี้เอาไหม
เชี่ยปั๊มแม่งเอาจัดตอนนี้
มาแย่งบอลกันอยู่
ปั๊มแม่ง
คือคือรายการเนี่ยปั๊มแจ้งเกิดเลยอ่ะ
ระวังครับระวังโอ้
อืม
มาจังหวะโคกเคกโคกเคกครับลูกนี้เอาใหม่ครับเอาใหม่
แต่แม่งก็ปั๊มแม่งทำเต็มที่อ่ะไอ้เหี้ยแม่งสุดแล้ว
วันนี้เอิร์ธไม่ถ่ายเลย
ไม่เป็นไรปั๊มเอาใหม่ลูกดีลูกดีพยายามดี
มันโดนบีบ
โดน
นิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
เออโดนบีบ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ปั๊มนี่มันนับถือใจแล้วไอ้เหี้ยมัน สุดจริง
แมตช์หน้าเราต้องซื้อเอ้ยจะซื้อแล้วมันจะเหลืออะไรวะพี่
มาง่ายๆที่น้องนี่ฮะกล้าเล่นกล้าเดินตามจังหวะเราลูกนี่พยายามเล่นนี่แหละขยับ
เอิร์ธมันโดนปิดเนี่ยโดนปิดกลางเลย ปิดช่องใจมันเลย เนี่ย
เอาใหม่
เอาแล้วเอิร์ธเอิร์ธขึ้นฟอร์มเหรอพี่
หลุดอีกแล้วครับยังอยู่ยังอยู่
โชคไป
อืม
โอ้โห
ไปทุกที่นะ
เอิร์ธคืนฟอร์ม
พยายามครับวันนี้พยายามกลางช่วยนิดนึง
เอาแล้วไปเก็บ บ้านตัวเอง
อาจจะต้องเซตบอลขึ้นมาเพราะว่าหน้านี่โดนประกบสนิทแล้วก็ไปไม่ได้
โชคกลับคนเดียวไม่ได้เนี่ย มีใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่
หนึ่งสองสวย เอาเอามาที่เอิร์ธเอิร์ธโดนประกบอยู่ยังพยายามแบบพี่พงพี่พงรอเขาด้านขวาเอาตัดได้ทันนี่ฮะช่วยกันแบบนี้มาหนึ่งสองเอาบอลล้านไปนิดนึงครับลูกนี้
การเล่น งัด ค่อยเล่นค่อยเล่น งัด
มาที่พี่ชัดพี่ชัดแหวกมาหนึ่งสองหนึ่งสองสวยครับเอิร์ธเอิร์ธ
เยี่ยมเอิร์ธ
มาที่พี่แบงค์พี่แบงค์ดึงจังหวะสั้นๆมาที่กองกลางกองกลางดึงยังโดนบีบอยู่ยังโดนบีบอยู่ยังไปได้ครับ
หน้าบอล หน้าบอล ว่าแล้วโดนอีกแล้ว
เหี้ย
แหวกออกมาตรงกลาง
ไฟกำลังมา
โอ้ไม่ทันครับตรงนี้แรงไปนิดนึง
ทำลายความเป็นทีมแล้ว
ตรงนี้เชฟโด่งมาโอ้ลูกนี้ตบสวย
เยี่ยม เฮ้ย
โอ้ย
ครับ
ขอบใจ
ตามมาเก๋าพี่พงษ์พี่พงษ์ดึงมาจังหวะดึงหลอกยังไปได้หาตัวเชื่อมมาตรงกลางกับตันชัดโดนน้อง
ขอบใจ
การเล่น
หนึ่งสองสวยมากพลิกออกออก
สวยเอิร์ธสวยดีแล้ว
กลางนิดนึงมาที่ตาตาดึงจังหวะ
ดีแล้วเอิร์ธดีแล้ว
เฮ้ยใจน้ำหนักเลย
มาที่โอ้สวยลูกนี้มีโอกาสมีโอกาสตรงนี้ไม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไรปังไม่เป็นไร
ปั๊ม ปั๊มไม่เป็นไรดีแล้วลูกดีแล้วบอลมันลั่นนิดเดียวลูกเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร พี่ทิพย์ได้นะพี่ทิพย์ลุยได้เลย โดนบีบมา บูบูมาที่
เอ้ย
จ็อกได้บอลดูดบอลสวยลูกนี้แรงไปนิดนึงครับ
อะไรวะ
ลูกเดียวลูกลูกเดียวไล่ให้ได้เป็นห้าสองให้ได้ลูกพยายามนี่ครับพยายามช่วยกันแบบนี้ เติมเติมจังหวะช่วยกันลูก
เก๋าเก๋าบัส
พี่มอนพยายามช่วยแก้จุดอ่อนให้อยู่
อ้าวไม่ใช่นี่วะ
กล้าเล่นลูกกล้าเล่น
ระวังจ็อกเลยพี่พงษ์ จ็อกจ็อกดูจ็อกไว้จ็อกยิงไกล
มาโดนประกบสองมาลูกนี้ไม่ผ่าน
พอแล้วพอแล้วเก๋าพอแล้ว
พี่ชาร์จแถวสองพี่
ปั๊มลงปั๊ม
ปั๊มปั๊มอ่ะปั๊มอ่ะ
พื้นที่ปั๊มไม่ผ่านอยู่ที่ฮะ มายังมาไม่ต้าต้าได้บอลต้าดีครับดีแล้วบล็อกกลางลงให้ทันนะปัญหาคือกองกลางครับลงให้ทัน ประกบให้ทัน
หลังหลังหลังพี่แป๊ดอะ
มาที่พี่ชัดพี่ชัดโดนเกี่ยวยังแหวกไปได้ พี่พงษ์โอ้โห
กลับกลับกลับ
เซตบอลนิดนึงครับหน้าไปยากครับไปยากครับหน้า ต้องเซตบอลครับเซตบอลไปลูกนี้โดนโต้ตลอด
<laughs>
ออกมาสั้นๆพี่บาสพี่บาสในจังหวะหนึ่งสองมาตรงกลางตรงกลางล็อกหนึ่งสองมาพี่พงษ์พี่พงษ์ดึงรถนิดนึง
พงรับบอลหน่อยพี่
มาที่พี่บาสพี่บาสดึงจังหวะลูกนี้สวยหนึ่งสองนี่หลบเก่าโดนขวามแล้วลูกนี้มา ไม่ตั้งใจจะ เป็นลูกฟรีคิกตรงนี้นะฮะเป็นลูกฟาวตรงนี้นะครับ
ชูเตะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อยู่มาข้างบนเลย
รับกลางหน่อยรับกลางหน่อย
มาลูกนี้สวยมากครับลูกนี้โอ๊ตโอ๊ต
เอิร์ธเอาเลย
ไม่ได้พี่ปั๊มมีโอกาสลูกตัดลูกนึง อีกหนึ่งลูกครับอีกหนึ่งลูกครับลูกความหวังของนวมินทร์มา โอ้โหวันนี้แบ็คของบุฟเฟ่นี่เหนียวแน่นจริงๆครับ อ่าคุณโก้คุณโก้ได้บอล ได้บอล วางยาวมาที่ตังน้องตังดูดบอลได้ปั๊มปั๊มจับบอลกันอยู่เต๋าได้บอลมาเต๋าพยายามเลยลูก
สวยพงษ์
พยายามหน่อยมาที่พี่พงษ์พี่พงษ์ล็อกอยู่โดนเกี่ยวไป อ่าลูกนี้ลั่นออกหลังไป
ซ้อมก็ยิงไม่ตรงที่ถ่ายอยู่อะ
วันนี้โอ้ปั๊มขยันครับขยัน
อุ้ย
โอ้วันนี้อาจารย์ให้
ได้ได้เราได้ตังเราได้
เป็นลูกของบุฟเฟ่นะครับ มาที่พี่บูมพี่บูมยิงครับพวกนี้มาชนขาต่อเนื่องเก๋า ได้บอลได้บอลใจเย็นๆลูกมองเพื่อนหน่อย ลูกนี้สวยครับพี่ชัดเซตบอลสวยแล้วน้องบูมเซตบอลลูกเซตบอลนะที่จะไป
ไปบงลงดิเรียกบอลหน่อย
เปิดให้พี่ตังพี่ตังดึงจังหวะนิดนึงมาลูกนี้สวยมากครับขวางออกมา เก๋าเก๋าได้บอลตีออกมาน้อง
เนื้อคนเดียวหลังเข้า
พี่เอิร์ธได้บอลเอิร์ธโดนไม่ผ่านโอ้โหพี่บาส
เฮ้ย
แม่พี่บาสเหนียวแน่นจริงๆเลยวันนี้บอกเจ็บเข่า
พี่บาส
เจ็บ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 
พี่ทิพย์เหลือสิบนาทีพี่ทิพย์ลงได้แล้วมั้ง
เจ็บเจ็บ
พี่เบ้ย
ครับ
ลงได้เลยลูก
เดี๋ยวก่อน
เรียกได้เรียกได้ทิพย์ลงไปเลย พี่แบงก์ก็ เรียกได้เลยนะครับพี่แบงค์มีน้องคนไหนไม่ได้พี่แบงค์เรียกได้เลยสลับกันได้เลย พี่จิ๋วเหมือนกันครับสลับกันได้เลยสกอร์ห่างหมดแล้วครับ สลับกันเล่น เชิญได้เลยลูกเชิญเลย เปลี่ยนหลังก็ได้เปลี่ยนอะไรได้หมดสลับกันไปเรื่อยให้หลากหลายหน่อยแบ่งๆกันเล่น มาที่บูม สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีลูกนี้จ่ายสวยมาที่ตังตังดึงเข้ามาตรงกลางวันนี้บุฟเฟ่เล่นดีฮะเซตบอลได้สวยงามทีเดียว ผมพากลับมาแหวกเข้ามาตรงกลางยังไปได้ยังมาแหวกเข้ามาหนึ่งสองโอ้ยโอ้โห